ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ มีการเปิดสายอย่างเป็นทางการนะคะ เรามีการโฟนอินถึงอาจารย์รวิพลนะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02 ค่ะ 934 9258ถึง9นะคะ หรือจะเป็น SMS ค่ะ พิมพ์ M นะคะ เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะคะ ส่งมาที่ 4838377 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถส่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ หรือจะร่วมพูดคุยปรึกษาปัญหารถยนต์ก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมบอกยี่ห้อรุ่นแล้วก็ปีของรถด้วยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะอาจารย์รวิพลก็อยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนแล้วไปเทสรถอะไรคะอาจารย์บอกคุณผู้ชมให้ได้ชื่นใจด้วยค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับกำลังเดินทางไปที่สนามบินนะครับหลังจากที่เราได้ทดสอบกันมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นรถโตโยต้ายาริสนะครับจะเรียกว่า All New Yaris นะครับ เป็นเครื่องขนาด 1,200 ซีซีซึ่งก็ถามว่าเป็นรถอยู่ในกลุ่มไหนก็คือกลุ่ม Eco Car แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รับการได้รับ BOI ก็คือการส่งเสริมการลงทุนนะครับเพราะว่ามันหมดเขตไปแล้วนะฮะ ซึ่งก็ตัวนี้ก็เป็น จุดเด่นของเขาก็คือมีการโชว์เรื่องของ Super CVT นะครับ CVTI ซึ่งก็เป็นระบบเกียร์ที่ไม่ใช่ CVT อย่างเดียวก็มี Torque Converter ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของมิติในความกว้างความยาวความสูงเนี่ยเป็นรถที่ถือได้ว่าค่อนข้างจะ สวยนะครับต้องบอกว่าสวยแล้วก็ ประโยชน์ใช้สอยก็ ถือว่าดีทีเดียวครับ
ค่ะ ก็คืออาจารย์รอเทสค่ะ
มีอะไรจะถามไหมฮะ
คือตอนนี้อยู่ที่สนามบินค่ะ
ครับก็เดี๋ยว ช่วงรายงานผลการทดสอบนะครับเดี๋ยวก็คงจะนำภาพไปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยก็คือในส่วนหนึ่งที่เรามากันครั้งนี้ก็คือมันเป็นรูปแบบของคาราวาน ก็คือไอ้เรื่องของ top speed หรือเรื่อง ความเร็วสูงสุดหรืออะไรต่างๆเราไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันไปกันเป็นขบวน นะครับแล้วก็แต่ว่าก็อาจจะได้ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของ suspension หรือว่าในเรื่องของส่วนของระบบการสะเทือนหรือว่าช่วงล่างพวกนี้ เรา ก็ถือได้ว่าพอจะ สัมผัสได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องระบบ
ค่ะ
transmission อะไรด้วยก็คือระบบส่งกำลัง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเรามารับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยนะคะ สายแรกมาแล้วค่ะ ค่ะจากจังหวัดชัยภูมินะคะ
ครับ
คุณวีระชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีรชัยครับเชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวคุณวิรชัยช่วยลดเสียงจากทีวีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เสียงมันสะท้อนค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณวิรชัยจากชัยภูมิใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
โอเคครับครับ
อยากจะถามอาจารย์เรื่องผมใช้เชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ
ครับ
คือมันมีปัญหาตรง
ตัวไหนฮะตัว four-wheel drive Z71 หรือเปล่าครับ
Z71ครับ
ครับครับ
คือมันมีหลังตรงหลังคามัน เสียงดังแก๊กๆเหมือนไม่แน่นนะครับ
ที่หลังคาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับนอกจากไอ้ที่เขาติดตั้งระบบไฟส่องห้องโดยสาร อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้มีน็อตหรืออะไรที่มันตกค้างอยู่ภายในไอ้ตัวบุนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วหลังคา ฮะ
เวลาผมวิ่งทางลูกรังมันจะมีเสียงตรงไฟเบรกข้างหลังครับ
อะไรนะครับ เสียงดังลักษณะไหนครับ
ดังแก๊ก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  เหมือนไม่มันไม่แน่นอ่ะ
แล้วอันนี้รถอยู่ใน warranty อยู่เปล่าครับ
อยู่ใน warranty ครับ
อยู่ใน warranty นะฮะถ้าอยู่ใน warranty เนี่ยผมแนะนำว่าให้เข้าศูนย์ดีกว่าเพื่อให้เขาตรวจเช็คเพราะว่ายังไงก็ตามลักษณะนี้มันเป็นลักษณะของข้อบกพร่องของทางผลิตภัณฑ์ ฉะนั้นเราสามารถที่จะเคลมแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพราะว่าไอ้ลักษณะที่เสียงดังเนี่ยมันอาจจะเกิด เพราะว่าบุหลังคาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับไม่ได้มี โลหะหรืออะไรต่างที่จะเพราะว่ามันก็นอกจากเสา A เสา B เสา C แล้วเนี่ยมันก็นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไร
ขนาด
ก็มีแต่ภาพ
เขาเปิดเพลงเขาเปิดเพลงเสียงดังๆอ่ะ มันสะเทือนไปหมดเลยครับตรงหลังคาดังแก๊กแก๊กไปหมดเลย
ถ้าเปิดเสียงเพลงดังๆแน่นอนครับเสียงเบสมันก็ทำมัน ก็เกิดการสะท้อนกลับแล้วมันก็มีเสียงพร่าพร่าพร่าอยู่นะมันทำให้เรื่องปกติ แต่ถ้ามันเสียงไอเสียงที่มันแบบเวลาเราวิ่งปกติแล้วมีเสียงดังเนี่ยถือว่าอันนั้นอาจจะมีปกติ นะครับ
ครับครับครับ อยากถามอาจารย์อีกข้อหนึ่งครับ รถเชฟโรเล็กทำไมโช้คหน้าทำไมมันแข็งอย่างไรครับ
ตัวนี้คือตัวโคโลราโดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เชฟโรเล็ก
ถ้าเป็น four wheel drive ถ้าเป็น four wheel drive เนี่ยเขาจะเซตเรื่องของ coil spring หน้าอันนั้นเป็นปีกนกหน้านะครับแล้วก็แหนบเนี่ยก็คือหมายถึงว่ามันจะต้องเป็นตัวที่ค่อนข้างจะรับแรงกระแทกได้ดีเพียงพอ คือค่า K
อ๋อ
นะครับแล้วก็สปริงขออภัยแหนบหลังเนี่ยมันก็จะเป็นแหนบที่ค่อนข้างจะ
ครับ
สามารถที่จะรองรับแรงกระแทกกระทั้นได้ดีพอสมควร แต่ถ้าเป็นตัวแบบเป็นตัวสองล้อขับเคลื่อนสองล้อหลังอะไรพวกนี้มันจะไม่เท่าไหร่ครับก็คือเขาจะเน้นความนุ่มนวลมากกว่า
ครับครับผมครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอบ SMS นะคะ ระหว่างรอสายต่อไปนะคะ ค่ะช่วงหลังๆ
ครับ
จังหวะออกตัวรถจะมีเสียงดังกึกกึกที่ล้อหน้านะคะ เหมือนมีอะไรหลวม เช็คดูที่บูชปีกนกและอื่นๆ ก็ปกติค่ะ ช่างสันนิษฐานว่าแกนโช้คเริ่มหลวมนะคะ ไม่ทราบว่าถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้จะมีผลเสียอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้บอกว่ารถยี่ห้ออะไรรุ่นไหนใช่ไหมฮะ
ไม่ได้บอกยี่ห้อเลยค่ะอาจารย์
ลักษณะเนี้ยก็คือถ้าโช้คหน้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหูล่างแล้วก็แกนบนไอ้แกนบนเนี่ยมันจะมียางเบ้า ถ้ายางเบ้าเนี่ยเสื่อมสภาพมีการแตก รายงานหรือว่าเกิดแตกคือแข็งกระด้างอะไรพวกเนี้ย นะฮะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดการหลวมตัวที่ตัวยางเบ้าหูโช้คได้ หรือไม่เช่นนั้นก็คือน็อตที่ร้อยที่หูที่แกนหูโช้คนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดการคลอนตัว นะมันก็ทำให้เกิดเสียงขึ้นได้ครับเพราะว่ามันจะตัวน็อตเนี่ยเขาจะวางแหวนประกบไว้แหวนล่างแหวนบนก็คือแหวนตัวที่ป้องกันไม่ให้เกิดการคลายตัวหรือว่า
ค่ะ
มีทำให้เกิดเสียงขึ้นได้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ายางเกิดมีการเสื่อมสภาพปั๊บเนี่ยก็คือระยะ clearance ของระหว่างตัวแหวนสองบนล่างเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงกระทบให้เราได้ยินได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาตอบมารับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านกันต่อเลยนะคะค่ะจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะคุณเล็กนะคะสวัสดีค่ะคุณเล็ก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับจากสมุทรปราการนะครับเชิญครับ
ครับผม
เชิญค่ะ
คืออย่างเงี้ยรถเนี่ยผมใช้ มิตซูไททันพัทนะครับ
เป็นตัวไหนครับไททันไอหรือว่าตัวไหนฮะ
ไททันพัท ปี4ประตูฮะปี2011ครับ
ครับ เป็นดีแม็กหรือยังครับ
เป็นอะไรนะฮะ
เป็น D-Max หรือยังคะ
ดีไททันนะไททันพัทครับ
อ๋อมิตซูบิชิไททันพลัส
ครับผม
โอเคครับเชิญฮะ
คือเวลา ผมสตาร์ทรถเนี่ยแล้วรถก็ขับอยู่เนี่ยอยู่ๆมันมีไฟโชว์ไฟเครื่องโชว์ขึ้นมาครับ
มีไฟตอนนี้วิ่งได้เท่าไหร่แล้วครับ
เพิ่งวิ่งเมื่อเช้านี่แหละครับ
ไม่ใช่ความหมายของผมคือหมายถึงวิ่งระยะทางเนี่ยเท่าไหร่แล้วครับตั้งแต่
อ๋อรถตั้งแต่ใช้มาใช่ไหมฮะ
ครับ
40,000 กว่าโลครับ
แค่ 4,000 เองเหรอฮะ
40,000 กว่าโลครับ
อ๋อ 40,000 กว่าโล40,000 เนี่ยก็คือมีไฟรูปเครื่องโชว์
ครับผม ครับครับสีเหลืองเหลืองส้มๆอ่ะ
สีส้มๆเนี่ยมันมีอยู่2อันนะครับส้มหนึ่งก็จะเป็นรูปกรวยแล้วมีหยดน้ำอยู่ด้านล่าง
ไม่ใช่ฮะ
ถ้าเป็นรูปกรวยแล้วมีหยดน้ำอยู่ด้านล่างนั่นก็หมายถึงกรองโซล่า
เป็นรูปเครื่อง
ถ้ากรองโซล่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเติมน้ำมันบางปั๊มเนี่ยอาจจะมีน้ำปะปนอยู่
ไม่ใช่ฮะไม่
แล้วมันก็จะโชว์ในลักษณะของตัว เป็นลักษณะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมแล้วก็มีหยดน้ำอยู่นั่นคือกรอง
ฮะ
นะแต่ถ้าเป็นรูปเครื่องเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะมีปัญหาก็คือว่าให้ดูเรื่องของ ตัว เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ที่จับเนี่ย ฮัลโหล
ครับครับ
ครับ
แล้วมันจะอันตรายไหมต้องรีบเข้าศูนย์หรือเปล่าฮะ
คือ อะไรนะฮะ
ต้องรีบเข้าศูนย์ไหมฮะมันจะอันตรายไหมฮะต้องรีบเข้าศูนย์ไหมครับ
ลักษณะนี้คือต้องคิดว่าเขาถ้าอยู่ใน warranty อยู่ผมแนะนำให้เข้าศูนย์ดีกว่าครับเพราะว่าเขาจะสามารถตรวจสอบได้ดีว่าเพราะว่าจะใช้เป็น
ครับ
dyno test dyno test ก็คือจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยตรวจจับ
ฮะ อ่า
นะครับตรวจจับสามารถที่ว่าจะรู้ว่าข้อบกพร่องเกิดขึ้นจากอะไร
คืออย่างนี้นะ ผมรบกวนว่าจะใช้สักวันสองวันได้ไหมฮะจะอันตรายไหมครับ
อะไรกดไปขออีกครั้งครับพอดีมันเสียงก้องๆผมเลยไม่ได้จับนะอะไรนะฮะ
คือผมรบกวนว่าจะใช้สักวันสองวันได้ไหมครับ
อ๋อผมไม่ถึงเรียกว่าสามารถใช้ได้ครับคงไม่มีปัญหาขนาดนั้นนะครับ
ใช้ได้นะครับ
ครับผม
ค่ะสามารถใช้ได้ค่ะ
ครับครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณ
สวัสดี
ครับ
นะ
ครับคุณ
ครับสวัสดี
คะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบ SMS ต่อเลยนะคะ ระหว่างรอสายต่อไปนะคะ ค่ะ พอดีใช้ m ิ 7 นะคะ รุ่น Go Series 3.0 ค่ะ
ครับ
เกียร์ธรรมดา ตอนนี้ใช้อยู่ขับในเมืองไม่ไหวครับ ปวดขามาก คลัตช์มันแข็งมากเลย วิ่งมาตอนนี้ 80,000 กว่ากิโล ตอนนี้ใช้ตัวผ่อนแรงคือต่อเหล็กยื่นออกมานะคะ เพื่อผ่อนแรงแต่ก็ยังแข็งอยู่ ผมควรจะทำยังไงดีครับ รบกวนด้วยครับ
ครับขออภัยฮะเรื่องของตัวคลัตช์เนี่ยมันจะมีอยู่สองการปรับแต่ง
ค่ะ
จุดแรกนั่นก็คือเรื่องของแป้นคลัตช์มันจะมีสปริงก็คือหมายถึงว่าเวลาที่เราเหยียบแป้นคลัตช์ลงไปเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกสูบหรือสาก
ค่ะ
ที่ตัวแม่ปั๊มตัวบนเนี่ยมันก็จะดันเข้าไปเพื่อจะดันน้ำมันคลัตช์เข้าไปดันตัวน้ำแม่ปั๊มตัวล่างจากแม่ปั๊มตัวล่างเสร็จมันก็ทำให้ลูกปืนหวีคลัตช์เนี่ย จากหวีคลัตช์เพื่อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนเกียร์ได้นะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่า มันมีลักษณะแข็งดึงสปริงที่แป้นคลัตช์อันดับข้อหนึ่งแล้วนะครับ ก็คืออาจจะสปริงอาจจะล้าหรือไม่ล้านะฮะจะบอกว่าแข็งเกินไป สองก็คือตอนนี้เริ่มมีปัญหาที่ตัวสาก แม่ของแม่ปั๊มตัวบน ถ้ายางโอลิงของแม่ปั๊มตัวบนเสื่อมสภาพนะครับมันก็จะมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราเหยียบแป้นคลัตช์ลงไปกดลงไปเนี่ยมันจะแข็ง
ค่ะ
นะ ก็ ลองไปตรวจสอบดูครับเพราะว่า ถ้ายางโอลิงที่สากเสื่อมสภาพมันจะมีน้ำมันไหลซึมออกมาแล้วก็ระดับของกระเป๋าน้ำมันกิน้ำมันคลัตช์จะลดต่ำลง
ค่ะ
จากนั้นสามารถตรวจเช็คได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามารับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านต่อเลยนะคะ จากจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ครับ
คุณนิดค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนิดครับ
ค่ะค่ะ
เชิญ
จากปทุมธานีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
อยากจะปรึกษาว่ารถที่บ้านอ่ะเป็นรถปิกอัพ4 ประตูวีโก้อะค่ะ
ค่ะ
ใต้ท้องรถเนี่ยปกติเขาจะมีว่าให้ฉีดพ่น พ่นกันสนิมอะค่ะ แต่ไม่ได้ตั้งแต่ซื้อมาไม่ได้พ่นเลยอะค่ะจะเป็นอะไรไหมคะ
รถเป็นรถปีอะไรครับ
อ๋อเหรอคะ
เป็นรถปีอะไรคะ รุ่นปีอะไรคะ
เออวีโก้อะค่ะ วีโก้สี่ประตู
ปีฮะปีพอปีที่ออกมาจากโชว์รูมครับเป็นปีอะไรครับ
จำไม่ได้แล้วค่ะคือขับอย่างเดียว น้ำมือเดียว
เอาประมาณว่ากี่ปีฮะประมาณที่กี่ปีละ
ก็ประมาณเกือบจะ10 ปีอะค่ะ
คือรถตั้งเอางี้นะฮะรถตั้งแต่ปี 2000 ลงมาเนี่ยนะครับ เรื่องของไอ้การสนิมเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น ยุทธวิธีในการ ขายอันนี้อย่างนี้ดีกว่าว่าก็บอกไม่ใช่ยุทธวิธีผมใช้คำพูดผิดใช้คำว่ากลเม็ดในการขายแต่เช่นแถมพ่นกันสนิมแถม อันนู้นไอ้นี่สารพัดจะแถมนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยรถในยุคปัจจุบันเนี่ย ก่อนที่เขาจะพ่นสี ชิ้นส่วนของตัวถังแต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะชุบลงพูดง่ายๆก็คือลงบ่อเลยนะครับแล้วใช้ไฟฟ้านั่นก็คือระบบไอออนบวกไอออนลบเพื่อที่จะให้อะไรเพื่อที่จะให้แบบว่า ไอ้น้ำยาเนี่ยนะครับหรือระบบไฟฟ้าเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อของตัวโลหะ ฉะนั้นบอกได้เลยครับว่ารถในยุค 2000 ไม่มีการขึ้นสนิมครับ
เหรอครับ
ยกเว้นอย่างเดียวว่าเราจะไปชนไปอะไรมาแล้วเกิดการหัก การหักของโลหะแล้วก็เลยทำให้มีการ สี
เกิดสนิม
กระเทาะแล้วก็เกิดสนิมขึ้นได้ครับ
อ๋อค่ะแต่นี้ใต้
แต่ว่าถ้าเราพังแล้วเนี่ยไอ้เรื่องแบบซุ้มล้อจะผุอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอแล้วครับ
เดี๋ยวค่ะ
เพราะมัน นวัตกรรมยานยนต์เขาได้พัฒนาในเรื่องของระบบกันสนิมฉะนั้นไอ้ใครที่บอกว่า แถมป้องกันสนิมอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้แถมอะไรละฮะมันก็พูดไปอย่างนั้นละฮะ
เหรอคะแต่ว่าตอนนั้นเขาก็มีโปรโมชั่นแต่ไม่ได้ไปทำเลย แล้วนี้ใต้ท้องรถอ่ะมันเหมือนมันอะไรมันลอกออกแล้วมันเป็นขาวๆแผ่นๆออกมาอย่างเงี้ยค่ะเวลาล้างรถทิ้งจะก้มไปดูใต้ท้องรถนะคะ
คือ ระบบกันสนิมสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นยางเหนียวเหนอะอะไรเหมือนสมัยก่อน
อ๋อ
มันใช้เป็นการฉีดเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับ
อ๋อ
น้ำยาเคลือบสีรถคล้ายๆแบบนั้นเป็นใสๆซึ่งเราจะดูไม่ออกเลยครับว่ามันได้มีการ
อ่าค่ะค่ะ
พ่นกันสนิมหรือไม่
อืม
นะครับ
ก็อย่างนี้ก็ถ้าเรา ใช้มาประมาณ10 ปีประมาณร่วม10 ปีเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันเนี่ยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ก็ไม่จำเป็นครับยกเว้นอย่างเดียวครับว่ารถจมน้ำแล้วก็แช่อยู่ในน้ำเป็นระยะเวลา หลายวันนะครับ1 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอกาสที่จะเป็นสนิมได้ครับ
อ๋อเพราะเมื่อก่อนเคยอยู่ภาคตะวันออกอ่ะแล้วมันติดชายทะเลแล้วคนที่จังหวัดนั้นน่ะเขาส่วนมากจะเอารถเข้าแบบพ่นกันสนิมใต้ท้องรถกันทางนั้นเลย
ครับ
เขาก็จะถามว่าทำไมไม่ไปทำ แต่ตอนนี้ย้ายขึ้นมาอยู่ปทุมเกือบ2
อืม
ปีนี้แล้ว ก็แต่รถก็ตั้งแต่ซื้อมาก็ใช้มือเดียว
ครับ
ก็ยังไม่ถึง30,000ดีเลยค่ะ
ครับ
ก็งั้นก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมคะถ้าเราไม่
ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรครับ
อ๋อค่ะค่ะเพราะว่าใต้ท้องมันเริ่มเหมือนมันไม่มีอะไรเหมือนน้ำมันอะไรมันเกาะแล้วอะเริ่มมันขาวๆลอกๆใต้ท้องรถนะคะ <laughs> ก็เลยแบบสงสัยดูว่ามันจะเกิดอะไรไหมถ้าเราไม่เคยไปทำอะไรเลยหรือว่าจะต้องรีบไปทำ
ไอตัวนั้นเนี่ยที่เขาพ่นกันใต้ท้องรถเขาเรียกว่า fin coat ไอ fin coat เนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะมีแล้วครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันจะมาจากโรงงานเลยในการพ่นจากโรงงานเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าที่จะมาพ่น fin coat ที่หลังเนี่ยไม่ค่อยมี แล้วก็การพ่น
อ๋อ
fin coat ที่มันแบบเป็น เหมือนกับสีดำๆเหนอะๆอะไรเงี้ยเวลามันเจออะไรกระแทกเข้าไปเป็นหินเป็นอะไรมันก็ร่อนแล้วก็ไอ้ตัวนั้นกลับกลายว่าเป็นการสะสมสนิมมากกว่าที่จะกันสนิมครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะแล้วใต้ท้องรถเนี่ยเราจำเป็นต้องเอาน้ำฉีดล้างไหมเวลาขับหน้าฝนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฉีดอะไรที่มันเกาะเกาะ
ไม่จำเป็นครับห้องเครื่องอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่แนะนำว่าจะต้องล้างเพราะว่าผมเข้าใจนะเจ้าของรถบางคันเนี่ยก็คือเป็นคนรักความสะอาด
อ๋อ
แต่ว่าไอ้เรื่องของน้ำแรงเนี่ยตามปั๊มตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่จำเป็นเลยเพราะว่า เครื่องเนี่ยถ้าเราจะอยากจะดูแล้วมันสกปรกแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดถ้ามันเป็นน้ำมันก็เอา น้ำมันก๊าซหรือว่าน้ำมัน เบนซินเนี่ยนะครับเช็ดใช้ผ้าชุบไม่ใช่เอาแบบประเภทน้ำแรงฉีดเพราะว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์มันเยอะ
แล้วบางคนเห็นชอบล้างเอาน้ำสายยางเข้าไปในท่อไอเสียเพื่อให้เขม่ามันออกมา อย่างนั้นมันจำเป็นต้องล้างไหมคะเพราะเห็นบางคนชอบใส่ลงไป
ลักษณะอย่างนั้นก็ผิด คือการทำลักษณะนั้นหมายถึงว่าคุณจะต้องติดเครื่องยนต์
เหรอ อ่าค่ะเวลาเขาล้างรถ
นะครับซึ่งมีแรงดันของไอเสียออกมาไม่ใช่ว่าเอาท่อสายยาง ยัดเข้าไปในท่อไอเสีย เพราะว่าในนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีแต่หม้อพักมันมี catalytic converter ตัว catalytic converter มันจะมีเซ็นเซอร์ในเรื่องของการตรวจจับอุณหภูมิก็คือออกซิเจนเซนเซอร์ก็ที่จะแจ้งผลไปที่กล่อง ECU ว่าตอนนี้อุณหภูมิคุณได้ที่แล้วแต่ถ้าน้ำเข้าไปในตัว catalytic มันมีลักษณะเหมือนคล้ายๆรังผึ้ง ฉะนั้นถ้าน้ำไปขังเนี่ยโอกาสที่จะทำให้ catalytic เสียหายเนี่ยมีสูง ฉะนั้นไม่มีความจำเป็นเลยครับที่จะต้องไปล้างท่อแล้วจะมาล้างเพื่อให้ใครเห็นเหรอฮะว่ามันสะอาดมันไม่จำเป็นเลย
อ๋อ อ่า
นะครับ
ค่ะ
ก็คือปกติธรรมดาเพราะว่ามันไม่ได้เปิดเหมือนกับเครื่องยนต์
ค่ะ
ดีเซลแบบรุ่นเก่า ที่เป็นเครื่อง swirl chamber มันจะเป็นแบบอาจจะมีคราบเขม่าหรืออะไรเยอะแยะแต่ว่าเครื่องยนต์ในยุคปัจจุบันนี้เป็น CDI มาเร็ว Direct Injection มันแทบจะไม่ค่อยมีควันเลยครับ
อ๋อค่ะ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 ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณนิด
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วย SMS นะคะ ระหว่างรอสายเหมือนเดิมเลยนะคะ ติดแก๊ส NGV ค่ะ แล้วตูดห้อยควรทำยังไงดีนะคะ มีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง อาจารย์ตามหนู
เอาผมอธิบายก่อนนะ
ถ้าไม่เสริม ค่ะ ถ้าไม่เสริม spacer นะคะ เคยมีคนแนะนำให้เปลี่ยนสปริงหลังค่ะ เป็นของ Corona ST 191โชคโชคิโกะนะคะ อยากทราบแนวทางครับ
โตกิโกะฮะเขาเรียกว่าโตกิโกะงี้คืองี้ ไอ้คำว่าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนสปริงเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเจ้าก็เอารุ่นนั้นรุ่นนี้มาหมายถึงว่า เพียงแต่ว่าคำว่าเพิ่มค่า K ของสปริงปัจจุบันเนี่ยค่า K มันจะอยู่ในระดับประมาณ2หรือ3เพื่อเกิดไม่ให้มันแข็งกระด้างมากเกินไป แต่เมื่อเราติดตั้งก๊าซซึ่งมันถังก๊าซ CNG เนี่ยมันมีน้ำหนักถึง80กิโลกรัมและบรรจุก๊าซได้เพียงแค่ 17-18 ลิตรมันน้อยมากฉะนั้น ถ้าคุณเป็นรถเก่าแล้วสปริงมันล้าเนี่ย ผมแนะนำว่าใช้เป็น spacer ถ้าในกรณีทุนทรัพย์น้อยเป็น spacer หนุนสปริงแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเรามีทุนทรัพย์เพียงพอแล้วก็เปลี่ยนค่า
ค่ะ
K สปริงให้มันแข็งขึ้น ก็ได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามารับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านต่อเลยนะคะ ค่ะ จากจังหวัดสระแก้วนะคะ คุณดิเรกค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
จากสระแก้วนะครับคุณดีเลยครับสวัสดีครับ
ครับ อยากจะสอบถามตัว
ครับเชิญครับ
BM ตัว25ครับ525ครับบิ๊กโนต
ครับ
ครับ คือเกียร์มันแบบนี้ครับเวลาเราวิ่งวิ่งไปครับ เกียร์มันไม่เปลี่ยนเกียร์ครับ คือมันเสียหรือมันเป็นยังไง
คือณเวลานี้เนี่ยวิ่งมาแล้วเท่าไหร่กี่แสนโลฮะ
โอ้ รถมันนานโขอยู่ครับ ผมเพิ่งซื้อต่อเข้ามา ปกติมันไม่เสียครับแล้วทีนี้มันมีตัวแทงเอสด้วยยังไงเนี่ยพอมันก็คงจะเล่นมากเกินไปหรือไงเนี่ยตอนนี้มันไม่เปลี่ยนเกียร์ครับ
ได้ดู เลขไมล์ไหมครับว่ามันเท่าไหร่แล้วครับวิ่งมาเท่าไหร่ละ เข้าใจฮะคือที่ผมถามเรื่องของไมเลจเรื่องว่าคุณใช้งานมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็เพราะว่าผมจะประเมินว่าเกียร์อัตโนมัติเนี่ยจริงๆแล้วมันจะ
ครับ
ส่วนใหญ่นะครับมากกว่า 500,000 กิโลในเรื่องของคลัตช์ เกียร์อัตโนมัติมีคลัตช์นะครับหลายๆคนบอกไม่เข้าใจคิดว่าเกียร์อัตโนมัติมีคลัตช์เหรอแผ่นคลัตช์ของเกียร์อัตโนมัติมันมีหลายๆแผ่นมันไม่ใช่เป็นแผ่นเดียวเหมือนเกียร์ธรรมดา
ครับ
ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คลัตช์หมดนะครับ คลัตช์หมดมันก็ทำให้พอจะรอบเครื่องแต่รถมันไม่วิ่ง
ครับผมครับ
ลักษณะอาการที่คุณบอกมาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของแผ่นคลัตช์หมดครับ
ครับ แล้วตัวนี้เขาว่าถ้าเป็นมือสองมันราคามันสูงไหมครับ เป็นเชียงกงนะ
บิ๊กโน้ตนี่ตอนนี้ ช่วงนี้ราคารถมือสองค่อนข้างร่วงครับ อยู่ประมาณสองกลางๆเท่านั้นเองครับ
ราคาเกียร์เหรอครับ
เพราะว่า นะฮะก่อนหน้านี้ประมาณเมื่อต้นประมาณต้นปี ก่อนที่โครงการรถคันแรกมันยังไม่อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประมาณต้นปีนี่ก็ยังได้35มันหายไปเกือบแสนครับ
ครับผม
ค่ะคุณดิเรกมีคำถามเพิ่มเติมไม่มี
ครับครับครับขอบคุณ
ครับ
นะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ SMS นะคะระหว่างรอสายค่ะ ค่ะ Toyota Corona ท้ายโด่งนะคะประกอบนอกปี 93 ถึง 94 ค่ะมีข้อเสียอะไรบ้างคะร้านทั่วไปซ่อมระบบเครื่องยนต์และไฟฟ้าได้ไหมพอดีมีคนขายให้ช่วยตอบหน่อยค่ะ
โคโรนาถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยโตโยต้าไม่ได้ใช้ชื่อนี้แล้วยกเลิกไปแล้วแต่ว่ารถในโคโรนาไม่ว่าจะเป็นตัว 2,000 หรือ 1,800 ก็ตามนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ยังพูดง่ายๆเครื่องยนต์ช่วงล่างหรือว่าอู่ต่างๆนี่สามารถทำได้อยู่ครับเพราะว่ามันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลยแล้วก็อะไหล่และชิ้นส่วนก็ค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะแล้วข้อเสีย
จับได้ครับจับได้
ค่ะ มีข้อเสียอะไรไหมคะอาจารย์ข้อเสียค่ะมีไหมคะ
อะไรนะ อย่าไปเรียกว่าข้อเสียดีกว่ามันเรียกว่าข้อจำกัด
ข้อจำกัด
เพราะว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือ ตัวโคโรนาส่วนใหญ่จะปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ผมพบบ่อยมากที่สุดและมีคำถามมากที่สุดนั่นก็คือ เรื่องของสวิตช์ AC
ค่ะ
สวิตช์ AC ก็คือสวิตช์แอร์น้ำยาแอร์เพราะว่ามันไปฝังอยู่ใกล้ๆกับตู้แอร์ในห้องคนโดยสารนี่แหละ แล้วมันเย็นความชื้นมันก็ทำให้ ตัวสวิตช์เนี่ยมีเป็นสนิมเขียว พอสนิมเขียวเกิดขึ้นเนี่ยไฟมันก็เดินไม่สะดวก มันก็จะมีปัญหาเหมือนกับว่า
ค่ะ
แอร์ไม่เย็นหรืออะไรประมาณเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่สวิตช์ AC เท่านั้นเองครับ
ค่ะ
สวิตช์ AC เนี่ยเอาของยี่ห้ออะไรหรือในรุ่นเดียวกันมาแปลงได้สบายๆครับไม่มีปัญหา
ค่ะก็คือโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ค่ะ
ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ SMS ถัดไปเลยนะคะ Honda City ค่ะปี 2010 นะคะไฟเกียร์ดีกระพริบตอนติดเครื่องและเกิดอาการกระตุกเวลาเปลี่ยนเกียร์นะคะรอบสูงรถอืดไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรครับไปเช็คที่ศูนย์ช่างก็ไม่พบสาเหตุ
ต้องถามว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ CVT หรือเกียร์ Torque Converter
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีรุ่นแจ๊สกับ City นะครับที่เป็นเกียร์ CVT อยู่รุ่นหนึ่ง ถ้าเกียร์ CVT เนี่ยถ้าเกิดว่าประเภทเท้าหนักนะครับประเภทแบบ ติดไฟแดงปั๊บพอออกตัวก็กดคันเร่งปุ๊บเนี่ย เกียร์โอกาสที่ตัวเขาเรียกเป็นสายพานคล้ายๆกระดูกงูเนี่ยครับแล้วเป็นลักษณะของผู้เร่ มันจะเกิดการสลิปตัวพอเกิดการสลิปตัวก็คือหมายถึงว่าแทนที่เกียร์มันจะเดินไปตาม step ที่เขากำหนดเอาไว้1 2 3 4 5 6 7เขาก็ไปมันก็อาจจะไป1แล้วก็ไป3โดดไป3มันก็ทำให้กำลังไม่พอ อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นเกียร์ torque converter หรือว่า CVT ถ้าเป็น CVT อาการที่มีการไฟเตือนกระพริบที่ตำแหน่ง ไฟดีเนี่ยก็คืออันนั้น 1,000%เลยครับว่า คุณจะต้องทำการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าไปตามอู่ซ่อมไม่ได้ครับ CVT ก็เข้าศูนย์อย่างเดียว แล้วศูนย์ก็เปลี่ยนยกเกียร์เลยทั้งลูก นะ
ค่ะอาจารย์และในวันนี้นะคะ เวลาของรายการ มอเตอร์วาไรตี้ by รวิพลได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆการติดตาม ทุกๆ สายที่โทรเข้ามาและทุกๆ SMS นะคะ และในวันนี้ค่ะ อาจารย์รวิพล สุวรรณผ่องและฟ้า ธารทิวา อิ่มใจบุญและทีมงานนะคะ ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Well, I wanna drive it all night long. Through all these cities and all these towns, it's in my blood and it's all around. I love you now like I loved you then. This is the road and these are the hands. From Mozambique to those Memphis nights, the Khyber Pass to Vancouver's lights, and knock me down and back up again.